สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเด็กๆที่น่ารักของครูพจน์ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
วัดป่าเรไรทองค่ะ
เราจะมาทำอะไรกันคะ
โอ้มา สงกรานต์เล่นกัน จะมารดน้ำดำหัว
แล้วเราก็จะมารำโจ๋งถวาย
พระพุท
รูป ถวายองค์ ถวายพระยาประเสริฐภักดี ถวายพระยาประเสริฐภักดี
วิเชียรบุรี
ค่ะดูพวกเรานะคะกลุ่มรำโจ๋งวันนี้สีสันสดใส
สดใสค่ะ
ค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกลุ่มรำโจ๋งของเราเลยค่ะเย้
ตอนนี้เป็นการรำโจ๋ง ของอำเภอวิเชียรบุรีของกลุ่มสตรีชาวอำเภอวิเชียรบุรีที่มาร่วมกัน รำเพื่อฟื้นฟูประเพณีของ ชาวอำเภอวิเชียรบุรีเพราะการรำโจ๋งนั้นก็คู่กับ วิเชียรบุรีมา นานแล้วดังนั้น กลุ่มสตรีที่เป็น แม่บ้าน ทั้งคุณครู ขนบธรรมเนียมประเพณีของอำเภอวิเชียรบุรีให้ ชาว จังหวัดอื่นๆได้ เห็นความ อ่อนช้อยพร้อมเพรียง ซึ่งการรำโจ๋งนี้นั้นก็สืบทอดมาตั้งแต่ สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นต้นมาแล้วก็ ชาวอำเภอวิเชียรก็คิดค้นการ ลำที่มาจากการต้อนโควัว การเล่นของชาวอำเภอวิเชียรบุรีนั้นจะมีทั้งสะบ้า ทั้ง มอนซ่อนผ้าทั้งยนลูกช่วงอะไรต่างๆเหล่านี้ ตอนนี้ก็ยัง รวมกลุ่มเพื่อที่จะฟื้นฟูประเพณีอันนี้ขึ้นมา ให้ชาว อำเภอวิเชียรบุรีและชาว ต่างจังหวัดนั้นได้เห็น ว่าประเพณีนี้นั้น ช่วงสงกรานต์นี้นั้นก็จะได้ จัด ประเพณีเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้ลูกหลานชาวอำเภอวิเชียรบุรีของเรานั้น ได้เห็น ว่า ประเพณีที่น่าสืบทอด ต่อกันมานี้นั้นควรจะ รักษาไว้เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามสืบต่อไปดังนั้นก็ ขอ ให้ทุกคนนั้นจง ตระหนักว่าการที่มีประเพณีของตนเอง นั้นเป็นสิ่งที่ดีงามที่ ทำให้ ทุกคนนั้นเกิดความสมัครสมานสามัคคีในช่วงสงกรานต์ ที่เรา มีขึ้นนี้นั้น ช่วงนี้ก็จะมีโรคระบาดคือโควิดก็ จะต้อง ระวังกันอย่างมากก็ ทุกคนก็ใส่แมส เพื่อป้องกันการติดต่อเชื้อโรคเหล่านั้นก็ ดูการรำนั้น ท่วงท่าสวยงามมากท่วงท่าสวยงาม แล้วก็ได้มาร่วม รำโจ๋งฟื้นฟูประเพณีของไทยเราของอำเภอวิเชียรบุรีด้วย
รำโจ๋งเป็นศิลปะพื้นบ้านที่มีมานานผู้วิเชียรบุรีได้อนุรักษ์เป็นประเพณีสืบทอดของดีให้ลูกหลานสืบไป ต้นกำเนิดเกิดมาจากต้นบัวควายต้นกำเนิดเกิดมาจากต้นบัวควายก็รำกรีดกลายเป็นจังหวะเสียงโทนจงจ้าจงตุ่มจงจ้าจงตุ่มไปอ่อนโยนจงจ้าจงตุ่มจงจ้าจงตุ่มไปอ่อนโยนหนุ่มสาวทุกคนร่ายรำกันสวยงามได้รับยกย่องเป็นมรดกทางวัฒนธรรมได้รับยกย่องเป็นมรดกทางวัฒนธรรมมีค่าและล้ำในจังหวัดเพชรบูรณ์เราสืบสานต่อยอดไม่ให้หายสูญเราสืบสานต่อยอดไม่ให้หายสูญหนึ่งในเพชรบูรณ์นั้นเราภูมิใจหนึ่งในเพชรบูรณ์นั้นเราภูมิใจ
ยังอย่าอายอย่านาอย่าแหนงอย่าคิดระแวงอย่ามาแกล้งคนรำเธอคนสวยขอเชิญมารำเธอคนสวยขอเชิญมารำโปรดเชื่อน้ำคำอย่าทำล่วงเกิน สวยแท้สาวแควป่าสัก สวยนักมาเล่นร้องรำ
เสียงโตดังดีอยู่วิเชียรบุรีฉันเคยได้ยิน ต้นไทรใบยอดิน
ต้นไทรใบยอดินฉันเคยได้ยินฉันเคยได้รำ จะไปไหนจ๊ะ
จากกันเพียงแต่กายหัวใจนั้นมอบไว้ให้กับเธอ มาเถิดนะมาสัญญากันก่อนไม่ลืมกันแน่นอน จะเอาอะไร นับวันใครเข้ามา เวลาอยู่เลยไป สุขขัดหรือไทยหัวใจน้ำตาหลั่งนองช่วยซับเนตรน้องหน่อยเถิด จากกันเพียงแต่กายหัวใจนั้นมอบให้เธอหมดเลยจากกันเพียงแต่กายหัวใจนั้นมอบให้เธอหมดเลย
ระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
อะไร สงสัย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยเมนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
มโนกรรมสาม กรรมใดๆ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน ด้วยกายกรรมก็ดี
ด้วยกายกรรมก็ดี
วจีกรรมก็ดี
วจีกรรมก็ดี
มโนกรรมก็ดี
มโนกรรมก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
มีเจตนาก็ดี
มีเจตนาก็ดี
ไม่มีเจตนาก็ดี
ไม่มีเจตนาก็ดี
ทั้งได้บ้วนน้ำลาย
ทั้งได้บ้วนน้ำลาย
ได้คายน้ำหมาก
ได้คายน้ำหมาก
ได้อุจจาระและปัสสาวะ
ได้อุจจาระและปัสสาวะ
ลงในอาวาสนี้
ลงในอาวาสนี้
ขอท่านจงรู้โทษ
ขอท่านจงลุโทษ
โปรดอโหสิกรรม
โปรดอโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อไม่ให้
เพื่อไม่ให้
เป็นบาป
เป็นบาป
เป็นเวร
เป็นเวร
เป็นกรรม
เป็นกรรม
แก่กันต่อไป
แก่กันต่อไป
กายกรรมัง
กายกรรมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
โหสิกัมมัง
โหสิกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะ
วินาศสันตุ
วินาศสันตุ
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
ขอญาติโยมทั้งหลายนั้น จง มีจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกคนเทอญ
สาธุ
ต่อไปก็ รับพรเสร็จแล้วก็จะได้กลับเลย รดน้ำ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ตระ
รดน้ำองค์พระพุทธรูปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปสรงน้ำพระ
วนมาทางนี้ วนออกไปทางนี้
จ้าจ้า
มาหนูมากระพ่อที่ลูกเดี๋ยวเราท้ายไปต่อตรงแม่หนู
ชาวบ้านก็สรงน้ำพระนะคะ ประเพณีสงกรานต์ที่ควรจะสืบทอดเอาไว้ เจ้าเมือง เจ้าเมือง พี่สาวไปเลย อยู่ <laughs> น้อง ทดสอบมั่งทดสอบมั่ง
รถตามแม่รถตามแม่ไปเลย
น้อง
อะไรจะออกก่อน
หนู ถ่ายนี่ถ่ายหนูถ่ายหนู
โอเคนะคะ
นี่ไฮเทคนะคะของหนูอะ
ไฮเทค
ครูก็ใช้ระบบ นี่นะคะ ยัง อ้าวรดน้ำคุณยายสายหยุดกันแล้ว
ขอให้คุณยายมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
เอพอรถมั่ง
อยู่เย็นเป็นสุขกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยยังไม่ได้รถพี่แดงเลยออกข้ามแล้วข้ามแล้ว
รุ่งเรืองกันทุกคนค่ะ
เย่เย่เย่ เย่โอ้เอารถน้ำ
หลาน
เอาใครนั่งอะถูกรถหมดเลย อ้าวคุณแหลน ไม่ถ่ายถ่ายวิดีโอ แข็งแรงนะคะ แข็งแรงนะคะคุณยาย
เจริญนะหนู
ค่ะค่ะ น้าน้องน้าน้องแข็งแรงนะคะ แข็งแรงนะคะ น้าแจ๋วแข็งแรงนะคะ หมดแล้ว แข็งแรงนะคะยาย รถหารถนี่ อ๋อขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสาธุ เดี๋ยวครูพจน์ก็จะไปรดน้ำนะคะ อันนี้นะคะก็เป็น นี่นะคะ อันนี้นะคะ พี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กดูพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กเฮียว่า ดีมากเลยอย่างนี้ชอบ อย่านะไปเอามาไปเอามา อันนี้เราก็เล่นสงกรานต์ที่วัดป่านะคะ ขอโทษค่ะขอโทษดูพี่ตุ้มสิคะเปียกหมดเลยค่ะ มีอีกไหม
มาสรงน้ำเจ้าเมืองเสร็จก็มาไล่รำ อวดสายตา รำสวยๆ มาร่วมสนุก วันนี้มีปีนี้มีวันเดียวแค่นั้นเองมาร่วมสนุกร่วมกันสงกรานต์
เดี๋ยวไปส่งน้ำท่านก่อน ชี้แทนหน่อย มาเร็วเล่นน้ำกัน
ก็จะสงวันนี้วันเดียวนะญาติโยม
มาเล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน
สงวันเดียวก็ เอาละเพราะช่วงนี้โรคระบาดอยู่เราก็ไม่อยาก ให้มาชุมนุมกันมากนัก แล้วพรุ่งนี้พระก็จะออกบิณฑบาตก็ใส่บาตรด้วยเด้อโยมเด้อ อย่าเล่นกันจนลืมพระลืมสงฆ์เด้อ
มา ไปอีกเราโดนกันแล้วใช่ไหมโดนอีกรอบไหมโดนอีกรอบไหม โอ้ยโควิด กระจายเต็มหน้าเลย
อย่าลืมปู่ย่าตายายที่อยู่บ้านเลยเด้อญาติโยมเด้อไปรดน้ำขอพรจากท่าน ไปรดน้ำขอพรจากท่านให้ท่านอวยพรให้ ที่อย่าลืมไปรดน้ำผู้ใหญ่คือสตังค์เด้อโยมเด้อ เอาตังค์ไปให้ท่านด้วย ใครเป็นลูกหลานใครเป็นลูกหลานก็เตรียมตังไว้ไปให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา อันนั้นความสุขความเจริญ ในปีหนึ่ง วันสงกรานต์ก็มีครั้งเดียวมีครั้งเดียวที่ เราจะได้สนุกสนาน ร่วมกัน มีความสุขสนานรื่นเริงในวันสงกรานต์ ก็เป็นประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่ ครั้งโบราณกาลแล้วญาติโยมก็สืบสานประเพณีอดีตนี้ไว้เพื่อให้ ลูกหลานของเรานั้นได้เจริญรอยตาม ทอดต่อกันมา ขอ ฝากความ หวังดีของญาติโยมทั้งหลายนั่นแหละเพื่อที่จะทำให้ ประเพณีของชาวอำเภอวิเชียรของเรานั้น